สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ป่า นี่ก็เป็นป่าหญ้า ไม่ใช่หญ้าเนเปียนะครับ นี่เป็นหญ้าที่เกิดตามธรรมชาติที่เรามาตัดให้น้องช้างครับน้องใหม่นะครับนี่ครับ ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรไว้นะครับ เราก็มาขับรถหา ถ้าวันไหนที่เราเจอก็เราก็ถือว่าง่ายไปตัดขึ้นรถได้เร็วนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่เป็นตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่หญ้าเนเปียนะครับ เป็นหญ้าธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ความเป็นอยู่ที่พัทยา ก็หญ้าถามว่าหาง่ายไหม มันก็พอมีได้ แต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมามาไกลพอสมควรครับผม ไปกลับก็หกสิบเจ็ดสิบโลได้นะครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่เรามาตัดให้น้องใหม่นะครับ แล้วก็คุณยายบุญหลายด้วยนะครับ เป็นหญ้าที่ไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไรนะครับ เราก็มาหาตามป่า ไปครับ ไปดูน้องใหม่กันครับ น้องใหม่นะครับผม นี่ครับ ท้องโตมากแล้วครับผม แดดร้อนแล้วทำไมสวัสดีค่ะที่สวยก็ลูกสวัสดีค่ะที่สวยสวัสดีค่ะก่อนบุญสูงยกมือขึ้นสวัสดีค่ะที่สวยแดดร้อนแล้วดูครับท้องโตมากแล้วนะครับ อีก วันนี้ที่ห้าแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หนึ่งปีเต็มแล้วครับ ผมลูกสาวนะครับ ก็จะครบหนึ่งปีเต็ม ข้างหลังก็จะเป็นคุณยายแก้วตานะครับ ผมนู่นนะครับ คุณยายแก้วตาวัยหกสิบห้าปีนะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นคุณยายบุญหลายนะครับ ผมคุณยายบุญหลายนี่นะครับ คุณยายบุญหลายอ้วนมากนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายบุญหลายด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในสวนหมู่บ้านชาวเขากันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหน้านะครับ หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะครับ ผม ก็ยังรอโอกาสที่จะได้กลับมาเปิดทำงานนะครับ ผมแต่ก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ ยังไม่มีวี่แววนะครับ ผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นที่รับแขกของพวกเรานะครับ หมู่บ้านชาวเขานะครับ ดูนะครับ ทรุดโทรมไปมากนะครับผมยังไม่มีวี่แววที่จะเปิดนะครับนี่คุณยายสีไพรนะครับผม สีไพรกับคำวงนะครับนี่ควานเอนะครับผม กับคุณตายอดนะครับนี่ครับ นี่คือความหวังพวกเรารอทำงานนะครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับหวังลมๆแรงๆไปวันๆหนึ่งครับผม
ยังไม่มีวี่แววเลย
ยังไม่มีวี่แววคุณตายอดก็ไม่ได้กลับบุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่า อยู่อยู่ด้วยกันตั้งนานแล้วเนาะตาเนาะสองปีสามปีแล้วนี่สามปีแล้ว อยู่ด้วยกันที่นี่นะครับผมนี่ก็คุณยายศรีไพรนะครับกับคุณยายคำวงนะครับ ดูนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ เมื่อก่อนก็จะเป็น ที่รับแขกนะครับนะดำ ดำ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเราก็จะมารับแขกกันนักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับนี่ครับดูครับผมก็ชำรุดทรุดโทรมไปเยอะครับผม แต่ถ้าจะเปิดใหม่ก็ต้องปรับปรุงใหม่อีกเยอะเลยครับผมนี่นะครับ เราก็ไม่รู้จะทำไงครับผมก็รอต่อไปครับผม นี่ครับเมื่อก่อนผมก็จะจะมีนักท่องเที่ยวยืนตรงนี้เต็มนะครับรับแขกด้วยกันแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็เดินตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมหมดนะครับตอนนี้ก็นี่ก็เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะครับกะเหรี่ยงไม่ใช่รวมมิตรกะเหรี่ยงอ่าคอยาวนะครับผมนี่ก็ไม่มีใครอยู่นะครับผุพังหมดแล้ว หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ นี่นะครับ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับเคยได้ทำงานนะครับเคยได้รับนักท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเดินเต็มนะครับ ดูครับผม ตอนนี้ก็ ผุพังชำรุดทรุดโทรมนะครับ เราไม่มีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ทำงานนะครับเพราะว่าที่นี่เรารับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ก็อยู่กันไปอย่างนี้นะครับผมดูครับบ้านก็ผุพังหมดแล้วครับผม เมื่อก่อนก็จะเป็นบ้านพักคนงานนะครับผม ความหวังเราก็สู้ต่อไปนะครับ หวังลมๆแรงๆแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่เราก็ยังกัดฟันสู้เพราะว่าเราไม่ได้กลับสุรินทร์กันนะครับก็อยู่ เพื่อรอเวลาต่อไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นบ่อจระเข้นะครับจระเข้ก็ หลายปีแล้วเนาะสองปีกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็อ้วนโตขึ้นแล้วครับผมโตขึ้นมากแล้ว นี่ครับบ่อจระเข้นะครับ สวนหมู่บ้านชาวเขานะครับดูนะครับ ก็ผุพังไปนะครับผมถ้าเจ้านายจะเปิดอีกรอบหนึ่งก็คงต้อง บูรณะกันใหม่นะครับซ่อมแซมกันใหม่เยอะเลยนะครับผมนี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่เอ็นดูน้องใหม่แฟมิลี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่ง ให้น้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ